ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็ตอนนี้เป็น วันที่นะศุกร์ที่ สิบสาม กันยายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงหกยี่สิบนาทีนะครับ หกโมงเย็นนะฮะหกโมงยี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ ก็ EP หก นะครับ E เก้าสิบ นะครับ สไลด์มาจากอ่างทองนะครับ หรือบ้านแพ็กนะฮะ ก็ดำเนินการ จาก EP หนึ่งนะครับ ถึง EP ห้านะครับ เปลี่ยนเครื่อง short block นะครับ ลงเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ประกอบเครื่องเสร็จเมื่อสักครู่เนี่ยครับประมาณสักสามสิบนาทีนะฮะ ก็ตอนนี้เป็นการวอร์มเครื่องอยู่นะครับ นะอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับซ่อมเบนซ์ซ่อมบีเอ็มนะครับ ก็ไทเกอร์กำลังวอร์มเครื่องอยู่นะฮะตอนนี้นะ เราก็รีเซ็ตระบบเรียบร้อยนะครับ ทั้งน้ำนะฮะน้ำมันเครื่องเช็คเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการวิ่งนะฮะลองวิ่งทางทางไกลดูนะครับ วิ่ง test เลยครับ นะจะได้ จบปัญหานะครับ นะ ก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดพรุ่งนี้เช้าอีกเล็กน้อยก็คงจะปล่อยรถได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็เดี๋ยวผมถ่ายเป็น EP หก นะครับ นะก็ไทเกอร์อยู่ในรถแล้วครับนะ อ่าดูหน่อย ระบบน้ำยาแอร์เรียบร้อยนะครับ ไม่มีไฟโชว์นะครับ เย็นเย็บนะครับไทเกอร์เย็นไหมครับลูกเย็นนะ รอบเครื่องนิ่งนะ อยู่ประมาณเท่าไหร่เจ็ดร้อยรอบ อ่าเจ็ดแปดร้อยรอบนะครับ no check นะเห็นไหมใช่ไหมไทเกอร์ นะไม่มีโค้ดติดนะครับ เดี๋ยวเราลองวิ่งดูครับ ตอนนี้ก็น้ำมันเกือบครึ่งถังนะ เดี๋ยวต้องลองเติมนะเติมน้ำมันเพิ่มนะครับ นะ แล้วก็ ลองดำเนินการวิ่งนะไทเกอร์เปิดฝาโปร่งให้นิดนึงลูก ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเคลือบเครื่องให้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เตรียมส่งรถนะครับ ก็ FC ดูไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ท่านเจ้าของรถนะครับ รถท่านเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายวงกว้างให้ดูครับ นะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะ ด้านในครับแบบนี้ครับ นะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็น ค่อยๆเลื่อนภาพ ช้าๆนะครับ ท่านลองดูรายละเอียดครับ สายไฟตำแหน่งต่างๆนะครับ แล้วก็ปลอกรัดนะครับ เก็บเก็บให้ทุกจุดนะครับ นะสายไฟใส่ปลอกใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่มีหลุดลุ่ยนะ แล้วก็หัวน็อตที่ไม่มีนะครับ เราเอาของ บี เอ็ม ใส่ให้นะครับ เราไม่ใช้น็อตกิโลนะครับ ก็ค่อยๆมองรายละเอียดไปนะฮะว่าครบถ้วนไหมครับ นะตำแหน่งต่างๆครับ เหลือแค่ล้างรถเท่านั้นนะครับ
เสร็จแล้วจะทักไปบอกเขา
ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วลูกชายจะทักไปบอกนะครับ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ แล้ววิ่ง test ฝาครอบเครื่องอยู่ด้านหลังนะลูก อยู่ในฝาปิดท้าย ก็เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวลูกชายทำความสะอาดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผมดำเนินการล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะ นะด้านล่างนะครับ ไม่มีเศษน้ำมันเลยฮะ นะคัดตรงคัดซีทั้งแพต่างๆนะครับ ท่านลองดูนะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวจะเกินเมืองการซ้ำครับนะอู่ใจออโต้ลพบุรีครับ นะเอาเลยปิดเลยลูกเสร็จแล้วไม่มีอะไรจะถ่ายป่ะ จะถ่ายใช่ไหม อ่าเอาเลยจับเลยจับเลย โอเคนะครับเดี๋ยวแท็กเกอร์จะถ่ายรูปไว้นิดนึงนะก็ เดี๋ยววิ่ง test นะครับ นะเดี๋ยวออกจากบ้านกันเลยนะครับ นะก็ฝากไว้นิดนึงครับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องรถนะครับ นะคันนี้ก็ประมาณ เสียเป็นแสนละครับนะเพราะว่าเปลี่ยน short block นะครับเป็นเครื่อง อ่าท่อนตรงนะครับจากนอกนะครับนะต้องมีการปรับเปลี่ยนย้ายโครงสร้างหลายชิ้นนะครับ นะเพราะรหัส เอ็น สี่เจ็ด ดี ครับเข้าได้หลายรุ่นมากนะครับนะเครื่องนอกกับเครื่องเราไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนอ่างน้ำมันเครื่องนะ นะที่มาไม่ตรงนะครับนะจัดการ แปรสภาพนะครับให้กลับสู่สภาพรถในเมืองไทยนะครับ ก็คือรถที่ใช้ในไทยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปหาข้าวทานครับแล้วก็ลองรถด้วยนะเพราะเหนื่อยฮะผมทำประมาณสักเจ็ดชั่วโมงได้นะตั้งแต่เช้าพอดีมี เอ็กซ์ วัน เข้ามาแทรกหนึ่งคันนะครับเป็นจากสระบุรีนะ ก็ทำของเหลวครับตอนแรกคิดว่ามาถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับ สรุปไปไปมาๆครับ ให้เพิ่มเติมนะฮะ reset ระบบผ้าเบรกด้วยนะครับไปเปลี่ยนผ้าเบรกมานะครับแถวอมรนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนแต่ผ้าเบรกครับเขาไม่ได้ reset ฮะ โทรไปถามเขาเขาบอกว่าให้เข้าไป reset ที่ศูนย์นะครับ สรุปว่าเรามีเพิ่มเติมอีกหลายรายการนะครับแล้วก็พลาสติกในกันชนนะครับ ต้องดำเนินการถอดใส่ให้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะก็ขอขอบคุณครับท่านผู้ใหญ่นะที่แนะนำลูกค้า ชั้นดีมาให้เรานะแล้วก็ ลูกค้าก็นั่งดูนะเราก็ชี้ตามความ เป็นจริงนะ มีพลาสติกกองหลุดลุ่ยนะใส่มาไม่เข้าที่ครับ นะก็ยืนดูไปด้วยกันนะครับว่าความพร้อมนะครับ เห็นแจ้งว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับตอนนี้หมดประกัน บี เอส ไอ แล้วห้าปี นะครับเพราะรถมันปีสองพันสิบเก้านะครับหมดปีนี้นะฮะทีนี้เขาก็หาอู่ทั่วไปแล้วนะครับเพราะนั้นก็เลยไปสอบถามแล้วก็เจอ อ่า ลูกค้าที่เป็นท่านผู้ใหญ่นะครับ นะข้าราชการท่านผู้ใหญ่นะครับแนะนำมาให้นะครับ ก็วิ่งตรงมาจากสระบุรีครับวิ่งมาลพบุรีนะครับเพื่อมาทำการสวิตนะฮะ ก็ลองลองดูนะฮะ เราก็จะดูแลท่านอย่างจริงใจนะฮะแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่ ช่างคนหนึ่งจะทำได้นะเพราะว่า ตามงบประมาณแล้วก็ตามหน้าที่ของเรานะครับ นะเราเห็นอะไรเราก็จะแจ้งท่านนะครับส่วนท่านจะบอกว่าแพงหรือถูก หรือไม่อยากได้ยินอะไรก็ก็สุดแล้วแต่นะครับผมก็ทำหน้าที่ของผมนะครับอย่างเช่นรายวันวันนี้มีมาเยอะนะฮะก็เดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะครับ นะเบนซ์คันที่มาเมื่อวานแหละครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ สรุปว่ามาสั่งเราทำสี่รายการนะครับเดี๋ยวผมนอกเรื่องนิดนึง มีถ่ายน้ำมันเครื่องครับมี มอเตอร์กระจก ฝั่งคนขับไม่ทำงานนะครับมีน้ำฉีดน้ำฝนไม่ฉีดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอีกรายการหนึ่งผมลืมนะ ทั้งหมดสี่รายการแหละครับ เมื่อวานนะ พอดีวันนี้โทรมาครับบอกว่า เราตีราคา สูงเกินไปนะครับมีแบตเตอรี่ครับ เสื่อมนะครับ ก็เราตีราคาสูงเกินไปนะฮะแล้วที่เขาดูในเน็ตนะครับมันไม่กี่พันบาทนะครับ นะแล้วก็บอกว่าแบตเตอรี่ที่เขาใช้นะครับลูกละไม่เกิน เจ็ดพัน บาทเองครับ สรุปว่าผมดูนะเป็นลูกจากศูนย์นะครับซึ่งลูกหนึ่งก็ก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับนะฮะเพราะนั้นพูดไม่ตรงความจริงนะครับแล้วก็ หลายหลายเรื่องนะ ก็จะให้เราคุมราคาในเรื่องค่าแรงครับสรุปไปไปมาๆครับเขาซื้อของมาให้เองหมดนะฮะทั้งน้ำมันเครื่องครับทั้งมอเตอร์นะ เราก็เลยบอกเราเราคุมไม่ได้นะครับเราไม่รู้ความยากง่าย เพราะมอเตอร์ที่คุณซื้อมามือสองมันใส่ได้ผลไหมถ้าไม่ได้ผลเราต้องถอดอีกรอบหนึ่งครับ เพราะนั้นอ่ามันเป็นการทำที่วกวนนะฮะแล้วอู่ไม่ได้เปอร์เซ็นต์กินครับนะคือพูดกันตรงๆเราจะได้แต่ค่าแรงนะครับแล้วถูก มากำกับด้วยนะฮะ แล้วพอผมพูดเสียงแข็งไปนะฮะก็คงคิดว่าเราพูดไม่ดีนะเพราะว่าไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยนะครับเป็นมาครั้งแรกนะครับเป็นข้าราชการแหละครับ นะถ้าคนไม่เคยคุยกับผมก็จะคิดว่าผมเสียงแข็งนะครับ แต่รับเงื่อนไขเราไม่ได้นะเราเลยปฏิเสธนะครับ นะ ก็บอกว่าไม่คุมราคาให้สรุปว่าเขาก็แจ้งว่าอ้าวงั้นก็ไม่ทำนะถ้าพูดแบบนี้ก็ไม่ทำ นะก็เดี๋ยวรถออก นะเขาก็พูดทิ้งท้ายไว้นะก็นี่แหละครับผมถึงบอกนะ การที่เราเป็นข้าราชการนะครับเราต้องมีความรู้เยอะๆนะการที่เราซื้ออะไรมาทั้งหมดแล้วมาบังคับให้ช่างเขาทำเนี่ย คุณต้องขอร้องเขานะครับ คุณต้องพยายามพูดกับเขาดีๆนะครับเพราะคุณซื้อเช็คอะไรแบตเตอรี่ฮะซื้อน้ำมันเครื่องมาไว้ท้ายรถซื้อมอเตอร์มาเลยแล้วมาบีบคอให้เราทำนะซึ่งเรา คือมารยาทอะนะคุณก็ต้องมีนะครับนะ ก็หวังว่าคงจะมีความรู้กันไปทั่วประเทศนะครับก็ ใจเขาใจเรานะครับถ้าคุณมาเป็นช่างคุณจะเข้าใจนะครับว่า รถคุณนะมันจะพังอยู่แล้วนะน้ำก็ไหลเต็มพื้นครับ น้ำก็ใส่น้ำเปล่านะครับนองเต็มพื้นเลยครับเพราะนั้น จุดเมนคุณไม่ทำนะคุณมาทำจุดรองนะครับถ้าผมเกิดทำเข้าไปนะแล้วคุณบอก รถคุณในความร้อนขึ้นนะออกไปผมไม่เดือดร้อนหรอกครับเดือดร้อนนะแบบนี้เพราะคุณไม่ตรงพูดไม่ตรงคำพูดแล้วนะเพราะนั้นผมจึงไม่รับนะขอปฏิเสธนะครับก็ฝากไว้นิดนึงท่านไหนที่จะมาก็จริงใจนิดนึง นะให้ช่างเขากินบ้างครับนะในในหน้างานของเขาแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของเขานะครับแต่อย่ามากจนเกินไปนะครับต้องตามความจริงเท่านั้นนะแล้วคุณก็จะได้เจอสิ่งที่ดีๆครับ นะจะหาช่างที่ ถูกที่สุดแล้วต้องดีด้วยนะมันไม่มีในโลกครับต่อให้เป็นญาติคุณเองก็เถอะโดนกันมาเยอะแล้วครับนะเอารถไปให้ญาติทำเนี่ยครับญาติเล่นซะเลี้ยวเลยครับโดนมาหลายหมื่นหลายแสนก็เยอะนะครับวิ่งมาหาผมเพราะนั้นประสบการณ์มันทำให้เราเรียนรู้นะครับโอเคครับเดี๋ยวขึ้นรถกันไปเลยฮะ นะอ่าโอเคเดี๋ยวไปกันลูกๆไปด้วยเอาลูกไปด้วยเพราะว่า อ่ะเหยียบได้ลูกเหยียบหน่อย อ่าโอเคอ่าอยู่ในรถกันหน่อย
เบียดกันเบียดกันทางนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวไทเกอร์ขับ
เบียดทางนี้
นะก็บอก เอฟ ซี ไปแล้วนะแล้วก็เจ้าของรถเดี๋ยวผมขอวิ่งลองหน่อยครับเจ้าของรถก็บอกว่าทะเบียนขาด ทะเบียนขาดนะครับแต่ยังขึ้นหกเจ็ดอยู่
เร็ว อาจารย์
ขาดไม่กี่เดือนไม่เป็นไรฮะก็เขาบอกเขาแจ้งเราไว้ไง แต่เราก็บอกเดี๋ยวเราลองวิ่งดูนะถ้าตำรวจเจอตำรวจเราก็บอกว่ามาลองรถแล้วกัน นะเพราะว่าเราเพิ่งประกอบเครื่องเสร็จนะครับก็ยังอยู่ในปีหกเจ็ดอยู่นะครับใบภาษีนะครับ ก็คงขาดเดือนนะครับเพราะว่ารถเข้าอู่ซ่อมนะฮะ
คือว่าฉันเลือกกระเป๋าสีม่วง
นะก็ โอเคครับ เดี๋ยวไทเกอร์ลองวิ่งดูนะก็ reset อะไรไปมั่งไทเกอร์
เซ็ตผ้าหัวฉีดนะครับ
ค่าหัวฉีดไปแล้วมีอะไรอีก
กับไล่ลม น้ำมันครับ
ไล่ลมนะฮะแล้วก็ เรื่องน้ำยาแอร์ใช่ไหม ป้อนใบใหม่ใช่ไหม น้ำมันเกียร์นะน้ำมันเกียร์เติมเพิ่มกี่ลิตร
อยากได้
ไม่รู้ราคา
อ่าน้ำมันเกียร์ลูกค้าห้าลิตรนะครับเติมเพิ่มห้าลิตรนะฮะเพราะของเก่าดำมากครับ ตอนเรายกเกียร์ลงเราก็ถ่ายลงนะเป็นขี้โคลนเลยครับ เพราะนั้นน้ำมันเกียร์เพิ่มห้าลิตรนะครับ น้ำมันเกียร์เพิ่มห้าลิตรนะ ก็ ดูตามกันไปครับไทเกอร์เป็นไงลูกขับครั้งแรก ตอนนี้เลขไมล์กิโลที่เท่าไหร่สามแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับนี่ฮะตามนี้เลยครับ นะตอนนี้ถึงวงเวียนพระนารายณ์แล้วครับเหมือนเดิมนะ ก็จากที่เขาสไลด์มาใช่ไหมครับไทเกอร์ อ่าตอนนี้วิ่งรอบแรกนะออกจากอู่เลยนะ ทำเสร็จปุ๊บลองเลยนะ ถูกไหมลูก โอเคนะระบบเบรกดีไหม
ดีครับ
นะของเขาดีอยู่แล้วโช้คเป็นไงยังไม่รู้ เนี่ยค้ำนะ กึกกักกึกกักนะข้างหลัง คือคนเยอะ
เขาเป็นอย่างนี้ทุกวัน
ทุกคันนะอ่าโอเคมีมีจุดไหนบ้างลูกที่ว่ามาคิดว่ามัน ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้นะ
เพิ่งลองค่ะ
มันเพิ่งออกมาไม่ถึงเดือน
เพิ่งลองค่ะคุณอภิชัย
อ่ะเพิ่งลอง อ่าอ่าอ่าเจ๊กุ๊กอยากเข้ากล้อง
คุณอภิชัยจ่ายยังหนาคะ
เจ๊กุ๊กใช่
เราเพิ่งลองค่ะ
อ่าเจ๊กุ๊กอยากเข้ากล้องเนี้ย
นี่ก็จะเอาละเอียดทุกอย่างเลยค่ะคุณ
อาจถามเฉยๆเป็นเป็นการเกริ่นนำเพราะเรารีบเดี๋ยวลองเสร็จพรุ่งนี้ก็ต้อง
เอาเครื่องก่อนค่ะ ให้จบเครื่องก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยตาม step ทีละขั้นค่ะ
ก็ถือโอกาสดูปลีกย่อยไปด้วยเลยไง
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนค่ะ ตอนนี้ใจต้องจดจ่อที่เครื่องก่อนค่ะ เพราะว่าเราทำเครื่องอยู่
อ่าอ่าโอเค
ไอประเด็นนั้นเดี๋ยวค่อยว่าที่หลังเพราะลูกค้า
เอาได้เลย
อ่าโอเค
เขายังไม่ได้เอาเช็ค
อ่าโอเค
เราต้องเอาเครื่องเขาให้จบก่อน
เอาแผ่นมาให้ครบ
อ่าครับบ๊ายบาย เอฟ ซี ยัง บ๊ายบายยังบ๊ายบาย เอฟ ซี <laughs> อันนี้ด้วยนี่ด้วยรัสเซียรัสเซีย
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
รัสเซียมาด้วยนะครับนี่บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายดีค่าก่อนสวยๆสวัสดีค่ะสวยๆที่สวยๆอ่าสวยๆสวัสดีค่ะ <laughs> อะไรอ่ะโอเคโอเคโอเค อ่ะโอเคน้ำฉีดน้ำฝนมีไหมลูก
ไม่มีครับ
ไม่ได้เติมเหรอ
มอเตอร์เขาเสียครับ
มอเตอร์ฉีดน้ำฝนเสียเอาเราเป็นเรื่องแล้วปัดไม่ปัดยังใช้ได้อยู่ไหม
ฝนตกนี่
ไฟปัดใช้ได้อยู่ครับ
แต่ไม่แต่ไม่รีดน้ำแล้วนี่
ลูกฝนตกจริงดู
ไฟปัดไม่ดีครับ
ใบปัดไม่ดีด้วย
ใช่ไหมฝนตก
โอ้แล้วฝนตกตลอดนะเนี่ย เดี๋ยวหนูวัดกิโลนิดนึงตั้งกิโลนิดนึง
ตั้งไว้แล้วครับ
นี่ครับ ดีมาก
ตั้งแล้วนะอ่าโอเค อ่าลูกชายตั้งกิโลนะฮะตั้งไปแล้วครับนะฮะ
คืออะไรฉันลอง
ตำแหน่งเจดีนะตั้งกิโลไว้แล้ว ก็เบรกดีนะ
ไม่ออกทำให้
พยายามอีกนิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้ประวัติรถ ก็รถเพิ่งสไลด์มาแล้วเราก็จัดการ เปลี่ยนเครื่องเลยนะครับเป็นซิกงนะฮะ
มันไม่แผลค่ะ
ก็ ของเก่านะครับ ก็ชับละลายนะฮะ สูบที่สี่นะครับ
พอแล้วครับ
ข้อละลายนะฮะ
ดูได้เลยครับ
ชับก้านละลายนะครับแล้วก็ กระปอกสูบมีรอยติดสูบสี่เยอะนะครับแล้วก็สูบหนึ่งสูบสองสูบสามก็มีเส้นนะครับ นะสรุปว่าข้างในค่อนข้างกาวเยอะนะฮะ เศษอลูมิเนียมเศษ ต่างๆนะครับที่ถูกดูดขึ้นไปนะฮะโดยปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับก็ไปทำความเสียหายให้แก่ปั๊มน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ
จ
เพราะฉะนั้น
ริงๆขอเพลงไมลอน
การที่จะใช้เครื่องเก่าต่อ
ไมลอน
ต้องใช้เงินโอฮอนเยอะนะฮะ แล้วค่า clearance ก็จะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น การโอฮอนใช้เงินมากกว่าการซื้อเครื่องนะครับ
ได้
นะถ้าจะโอฮอนให้ดีเลยนะครับใช้เงินหลายแสนนะฮะเพราะฉะนั้นเลือกที่จะเป็นเครื่องมือสองดีกว่าครับ
เพลงโป๊
นะต้องดูความเสียหายของเครื่องยนต์เป็นหลักนะครับเวลาประเมินหรือวิเคราะห์ปัญหาของรถนะครับ นะบางเคสก็สามารถโอฮอนได้นะถ้าไม่ใช่หลักสำคัญ
โป๊ชอบ
นะครับแต่นี้เราตรวจสอบแล้วครับข้างในค่อนข้างช้ำนะครับ
เอาในนี้ กินดอกไม้เพิ่มใจ
นะเพราะรถมาสามแสนกิโลด้วยนะฮะจากเลขกิโลนะครับ
หนูไม่เอา
สามแสนกว่ากิโลด้วยนะบวกกับรถที่ช้ำละลายด้วยครับ เพราะนั้น มันมันค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเราโอฮอนไปไม่ดีนะเพราะว่าต้อง save ในราคาที่ลูกค้าต้องการให้ save เพราะนั้นก็เหมือนการเสี่ยงนะ นะถ้าเกิดว่าเราจะโอฮอนแบบราคาสูงๆครับก็จะไม่ไหวนะเพราะนั้น
เพลง
เลือกทางนี้ดีกว่าครับนะจบปัญหาครับวิ่งไปเลยครับห้าปีเจ็ดปีสิบปีครับ
เท่าไหร่ ร้อยสิบบาท
นะดูแลน้ำกับน้ำมันเครื่องให้ดีครับ รถก็จะทนมากครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะก็
เสียใจ
กดถูกใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะนำคลิปมาเสนอก็เดี๋ยวต่อ อี พี เจ็ด นะครับ
เดิน
นะ อี พี นี้คือ อี พี หก นะครับ
ใส่เพลงนี้
ไทเกอร์บ๊ายบายกับลูกจบคลิปก่อนนะอ่าเดี๋ยวป้าจะได้พักมั่งอ่ะนี่ผู้ช่วยบ๊ายบายหน่อยหันมาเนี่ยบ๊ายบายหน่อยนี่แพทผู้ช่วยผู้ช่วยอ่าไม้ คุณภูเร็วบ๊ายบายหน่อยดีค่าก่อน ดีค่าไฟในเก่งไม่มีเนี่ยเปิดไฟหน่อย มีไหมเนี่ยไฟก็ อ่ามีไฟนี่นะแล้วมันไม่เปิดล่ะ
เฮ้ย
ปล่อยให้มืดทำไมอ่ะบ๊ายบายก่อน
เพลงไม่ร่อนเลย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายอ่า สวัสดีค่ะเจ๊กุ๊กว่าไงบ๊ายบายก่อนจบคลิปแล้วนะเดี๋ยวไปหาข้าวทาน
สวัสดีค่ะด้วย
จะไปหาที่ไหนได้นี่ฝนตก
ยิ้ม ยิ้ม อ่ะยิ้มอ่ะ ว่าไงล่ะเสียลูก
พี่หา
บ๊ายบายก่อน
เพลงไม่ร่อนได้ไหม
เมลอนเมลอน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนแม่สอนแล้ว
สวัสดีค่ะก่อน อ่ะเดี๋ยวใส่เพลงให้เดี๋ยวใส่เพลงให้สวัสดีค่ะก่อน
เพลงไม่ร่อนดิใช่เพลงไม่ร่อนนะป่ะ
เมลอน
โอเคค่ะ
โอเคนะอ่าโอเคครับ
เนี่ยมา
อ่าเดี๋ยวผมขอพักก่อนนะครับก็
แต่เพลงไม่ร่อน
ฝากกดถูกใจด้วยนะครับอู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับที่รับฟังรับชมครับสวัสดีครับ
เขาเลือกเพลงได้ไหม เพลงไม่ร่อนค่ะเอาเอาขนมมา เริ่ม